ดีครับ วันนี้พวกเราก็จะมาถ่ายคลิปน้องเป็ดนะครับ ดูว่าเขาโตถึงไหนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อ้วนตุ๋ยเลยนะครับ คอกเขาก็เห็นได้ว่าสะอาดปิ้งนะครับ สะอาดปิ้งเลยเนาะ เพราะว่าผมทำความสะอาดมาเนาะ สามวันทำความสะอาดครั้งนะครับ คอกเป็ด เติมน้ำใหม่นี่ น้ำตัวนี้นะ สามวันทำความสะอาดครั้งหนึ่ง ส่วนคอกอื่นๆนี่คือทำทุกวันนะครับ เพื่อจะได้เป็นให้เป็ดของเราสวย สังเกตได้เลยนะคะว่าเป็ดของผมจะไม่มีอุจจาระปัสสาวะปัดติดที่เท้านะครับ เพราะว่าเราความทำความสะอาดไงนะครับ บางตัวก็มีนะเพราะว่าเขาซนนะครับ แต่เห็นได้ชัดว่าจะไม่มีปัสสาวะอะไร มีอะไรติดตรงท้องเขาเนาะ เห็นได้ว่าสะอาดปิ้ง อาหารก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นสองชั่วโมงให้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งขัน ขันเท่านี้นะครับ ขันตักน้ำตอนนี้ก็คืออ้วนแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเดือนหน้าคงโตนะครับ ตอนเขาโตตอนเขาที่เป็นวัยรอดแล้วเนาะ ผมก็จะปล่อยให้เขาหากินตอนครึ่งวันแล้วก็จะไล่เขากลับมานะครับ อยู่ในโรงสัตว์นะครับ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ผมปล่อยเขาไปแล้วนะครับ แต่ว่าเสียลูกเป็ดไปหนึ่งตัวนะครับ เสียใจมากๆเลยนะครับ ตัวนั้นน่ะโคตรอ้วนตุยๆเลยนะครับ โป๊ะไปเนาะ ตัวนั้นก็อ้วนเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับ เรามาดูครับว่าเขากินอะไรกันบ้างเนาะ ว่าเขากินเก่งหรือไม่เก่งนะครับ ตอนนี้ก็คือกินโคตรเก่งเลยนะครับ คือเขาชอบกินนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้เป็นหญ้า หญ้านี้นะครับ แต่ว่าเขายังไม่กินเนาะ เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะ ผมให้ตอนประมาณสี่โมงครับ เขาก็เลยไม่ค่อยอยากกินนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นเป็ด เป็ดของผมเหลือแปดตัว มี ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมีย เพราะว่าผมได้มาก็ค่อนข้างจะโตแล้วเนาะ เห็นไหมครับตัวตัวนั้นอะตัวนั้นอะตัวเท่านั้นเลยครับ ตัวยังเล็กๆเล็กกว่าตัวนั้นอีกนะครับ ผมได้มาเนาะ ผมว่าน่ะตัวเป็ดตัวนั้นอะอาจจะไม่ใช่พ่อแม่ของเป็ดพวกนี้นะครับ คนที่ให้ผมมาคงจะจัดผิดนะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมเห็นนะครับ เขาตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับ ดูสิ สามารถสังเกตได้เลยว่าตัวไหนใหญ่สุด คือเขา เขากินทันกันทุกตัวนะครับ ถ้าไม่ทันผมก็จะเติมให้อีกเนาะ ตอนที่เอามาใหม่ๆนี่คือผมให้แต่หัวอาหารล้วนๆแล้วก็ มาเป็นอาทิตย์หนึ่งผมก็จะให้เป็นลำผสมไปด้วยลำหัวอาหารอย่างละเท่าๆกัน แล้วก็อาทิตย์ต่อมาอาทิตย์ต่อมาผมก็จะให้เป็น ลำเยอะกว่าหัวอาหารนะครับ ตอนเช้าตอนเย็น แต่ว่าตอนเที่ยงนี่คือผมจะให้เป็นลำเพียวๆเลยนะครับ ก็คือจะได้ลดลด ต้นทุนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้เยอะเกินไปเขาก็จะ เผื่อสมมติว่าเขาไม่กินก็จะเปลืองของเปล่าๆนะครับ พรุ่งนี้จะได้ให้เขากินได้เนาะ แล้วก็ บางวันผมก็จะให้เป็น ใบไผ่นะครับ ใบไผ่ชอบมาก ใบไผ่อ่อนนะครับ ไม่ใช่ใบไผ่แก่นะครับ ถ้าเป็นใบไผ่แก่คือเขาไม่กินนะครับ เพราะว่าเขาชอบใบไผ่อ่อนนะครับ ช่วงนี้ผมก็ลดนะ เพราะว่าผมคิดนะ มันอาจจะร้อนก็ได้นะ มันอาจจะเป็นฤทธิ์ร้อนก็ได้ใบไผ่อ่อน ก็คือเขาชอบนะครับ ผมก็เลยเอาหญ้านิวเปียกับผักบุ้งให้เขากินแทนนะ กับหญ้าต่างๆนะครับ บางวันก็จะมีสองสามวันครั้งก็จะให้เป็นใบไผ่กับกระถิน ยอดกระถินเขาก็ไม่ชอบกินนะครับ ก็เลยไม่ให้ แล้วเนาะ มาชวนเพื่อนๆดูเป็ด ดูห่าน ดูไก่ในบ้านนาของเรานะครับ เป็ดของเราที่จริงนะได้มาสิบตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเสียไปแล้วสองตัวนะครับ เหลือเก้าตัว เอ้ย เหลือ แปดตัวนะครับ ขออภัยครับพูดผิด นะครับ ก็คือของผมนะครับ ไม่มีบทนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรด้วยนะครับ เป็นคลิปเต็มนะครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามาชมนะครับ เป็ดของพวกเรามีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ สีดำไม่ใช่สีดำทั้งตัวเนาะ เขาโตไปนะ เขาจะเป็นเป็ดแบบสีขาวนะครับ เป็ดปักกิ่งเนาะ สีดำๆก็จะเป็นเป็ดแบบ เป็ดดำ เป็ดสีดำผมก็คือรอดทุกตัว แต่ว่าเป็ดสีขาวก็คือเสียไปแล้วสองตัวนะครับ ที่จริงนะเป็ดสีขาว เป็ดสีขาวผมน่ะ มีเก้าตัว เอ้ย มีหกตัวนะครับ แล้วก็เป็ดสีอันนี้ มี สี่ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงโอ๊กอากโอ๊กอากก็ขออภัยนะครับ เช่นเดิมจ้าห่านอยู่ตรงนี้เนาะ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายห่านนะครับ เพราะว่าคุณตาคุณยายมาแล้วเนาะเขาจะด่าเอานะครับ เพราะว่าถ้าผมไปยืนใกล้ห่านนะมาห่านจะเสียงดังนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดสับตะไคร้นะครับ เอาไปทำพริกแกงนะครับ ก็คือบ้านผมไม่มีตะไคร้นะครับ ฝากสับให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกิ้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 งดัง ดังๆด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะไม่ชอบก็มาดูคลิปเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ใครที่ดูคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันจ้า บ๊ายบาย